มีเจอปัญหาเรื่องโรคค่ะ เรื่องใบเป็น sunburn บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้นไม่แข็งแรง มีรากเน่าโคนเน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องการรักษา
ปีหนึ่งก็หมดหลายแสนนะคะ
ครับ
ค่ะ ในการดูแล เพราะว่าเขาบอกอันนี้ดีเราก็ไปซื้อมาใช้ไม่หายเพราะอันนั้นดี
ต่อการที่พี่อุ๋ยมาแนะนำ
แรกๆอ่ะเราก็ต้องคิดว่ามันก็คงเหมือนยาตัวอื่นที่เราเคยใช้ แต่พอเราได้ใช้แล้วได้สัมผัสจริงๆอ่ะมันทำให้เราเห็นความต่างค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ท่านเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาอยู่ที่หมู่1ตำบลบ่อเวรอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับ เขาสามารถปลูกทุเรียนอายุ2ปีแล้วใช้คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนไคโตซานแล้วมีความประทับใจไม่พอแค่นั้นครับทุเรียนที่เขาปลูกหลากหลายพันธุ์ไม่ว่าชะนีนะครับพวงมณีก้านยาวหมอนทองอะไรต่างๆเขาใช้แล้วในอายุที่เรียกว่า7 8 9 ปีขึ้นไปก็ประทับใจเช่นกันเป็นอย่างไรนั้นวันนี้มาอยู่ที่นี่พร้อมกับท่านประธานกรรมการบริหารบริษัทเวิร์คคลาสอินโนเวชั่นท่านบัณฑิตเทียมธนูสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรของบริษัทเวิร์คคลาสอินโนเวชั่นวันนี้อยู่ที่นี่เช่นกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยรายงานตัวด้วยครับ
นิสารัตน์ชื่นชุ่มค่ะ อุ๋ยจ้ะ
โอ้โหพี่อุ๋ยของเรานั่นเองครับและที่สำคัญเจ้าของสวนท่านดูแลสวนที่นี่และมีความประทับใจกับผลิตภัณฑ์สวัสดีครับเจ้าของสวนครับ
สวัสดีค่ะชื่อชัชยาตันเจริญนะคะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่ออ้อยนะคะ
โอ้โห พี่ชัชยาตันเจริญพี่อ้อยนะครับก่อนอื่นผม ถามพี่อุ๋ยก่อนในฐานะเป็นผู้แนะนำว่าให้ผมมาที่สวนแห่งนี้ มาพูดถึงเรื่องความประทับใจต่อการใช้คู่หูมหัศจรรย์พี่อุ๋ยครับทำไมพาผมมาที่สวนนี้ครับ
ค่ะ ก็ตอนนั้นนะคะ ใช้เองค่ะ ใช้แล้วดีก็เลยอยากบอกต่อค่ะ ได้โทรหา กำนันบอกว่ามีของดีจะมาแนะนำค่ะ แล้วก็ได้เข้ามาเจอกำนัน
อืม
เจอแฟนกำนัน เจอพี่อ้อยค่ะ ก็เลยแนะนำให้ใช้ค่ะ
พี่อ้อยนี่คือลูกสาวกำนัน
ใช่ค่ะ
ท่านกำนันอะไรครับ
สุ
กำนันสุรินทร์ค่ะ
กำนันสุรินทร์
ค่ะ
โอ้เป็นคุณพ่อของพี่อ้อย
ค่ะ
แล้วท่านก็เริ่มใช้จากคุณพ่อใช้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้ให้ลูกสาวซึ่งเป็นผู้ดูแลทั้งหมดของคุณพ่ออ๋อตอนนั้นเข้ามาพี่อุ๋ยมาแนะนำนั่น
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับที่แห่งนี้หรืออย่างไรครับที่พี่อุ๋ยจึงเข้ามาแนะนำครับ
ก็เห็นก็เหมือนว่าจะมีปัญหาเรื่องเน่ากอดินต้นเป็นแผลอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มาแนะนำกำนันก็บอกว่าลองหมดทุกวิถีทางละ ทั้งใครบอกว่าอะไรดีใช้หมด
อืม
ระเบิดดินก็แล้วอะไรก็แล้ว ก็ลองบอกว่าลองใช้ตัวนี้ดู
อ๋อครับพี่อ้อยครับผมถามหน่อยพี่อ้อยเริ่มรู้จักกับพี่อุ๋ยเนี่ยแล้วมาใช้คู่มหัศจรรย์นี้ตั้งแต่ปีไหนครับ
ประมาณปี63ปลายปีค่ะ
ปลายปี63ก็เท่ากับใช้มาประมาณ2ปี
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นเรามาใช้กับสวนไหนเป็นครั้งแรกครับสวนบริเวณนี้หรือว่าสวนอายุ2ปี
ก็ลองใช้ทั้งหมดเลยค่ะแล้วดูความแตกต่างเอาค่ะ ก็ซึ่งใช้กับทุเรียนเล็กก็ทำให้เห็นว่าเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็มีใบที่สวยอะค่ะ
ดังนั้นผมไปถามที่ทุเรียนเล็กก่อนกันแล้วกัน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นกันที่ทุเรียนเล็กก็ต้องพูดถึงทุเรียนเล็ก
ค่ะ ค่ะ
ทุเรียนเล็กนั้นเริ่มใช้ตอนอายุเขากี่ปีครับ
ประมาณปีหนึ่งค่ะ
ใช้ยังไงครับวิธีการใช้ หมายความว่าเราใช้สองอันนี้ผสมอย่างไรในการลดในการดูแลครับ
อ๋อ
ตอนที่มาแนะนำอะค่ะหนูก็จะถามเขาว่าใช้ผสมยังไงผสมถัง1,000 ลิตรหรือว่า200 ลิตร
ครับ
เขาบอกว่า200 ลิตรหนูก็บอกว่าถ้า200 ลิตรพ่นถึง5ถังไหมถ้าพ่นถึง5ถังหนูแนะนำว่า ให้เอาซองตัวนี้ค่ะ
ครับ
ใส่น้ำขวด1 ลิตร แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าตวงอันนี้200ตวงอันนี้200ก็จะได้5ถัง200 ลิตรค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็ตรงนั้นมีทั้งหมดกี่ต้นกี่ไร่กันครับตรงนั้นฮะ
ตรงนั้น
ที่2 ปีอะ
15ไร่ค่ะ ประมาณ400ต้นค่ะ
400 ต้น15 ไร่
ค่ะ
เราก็ใช้จำนวนในการพ่นเนี่ยนะครับที่ตามเมื่อกี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต่อทั้งหมด15 ไร่เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วนานไหมครับระยะเวลาในการพ่น กี่วัน
ประมาณ15วันค่ะ
15 วันครั้ง
ใช่ค่ะ
พ่นไปตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ผลที่เห็นเริ่มต้นน่ะที่เราเห็นแล้วรู้สึกว่ากับการใช้คู่หูมหัศจรรย์พี่อ้อย มันต่างกันยังไง
จากที่สังเกตนะคะ คือของเราแตกพุ่มได้ดีกว่า การทอดยอดก็คือได้กว้างกว่าค่ะ แล้วใบก็คือกว้างกว่าใหญ่กว่า แล้วก็เขียวกว่าค่ะ
แล้วพอมันอายุ2 ปีเนี่ย ความสูงมันเนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็สูงนะคะ ยืนด้วยก็คือสูงกว่าคนนะคะ
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
สูงสุดหัวแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
สูงสุดหัวแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็2 เมตรขึ้นสิครับอย่างนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ก็แปลว่าในลักษณะที่เกือบ2 เมตรเนี่ย โดยทั่วไปพี่อ้อยเคยเห็นไหมครับทุเรียน2 ปีแล้วมันสูงขนาดนี้
ส่วนใหญ่ก็นานๆจะเห็นสักครั้งค่ะ ในสวนที่เขาแบบเราไม่รู้เขาใช้ยาอะไรนะ ก็นานๆจะเห็นแต่ส่วนใหญ่อะ ก็คือไม่ค่อยได้เห็นบ่อยค่ะ
ก็ถือเป็นความแตกต่าง
ใช่ค่ะ ก็เลยทำให้เราเห็นว่า พอเราใช้คือเราเห็นความต่างจากของเราเองค่ะ เราก็เลยเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ว่า คือเขามีคุณภาพดีค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
พี่อ้อยคิดว่า อีกกี่ปีอะถ้าเราทำอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ในเชิงที่เราคุ้นเคยกับสวนทุเรียนอะปีไหนมันจะเริ่มให้ผลอะ
จริงๆ ถ้าโตดีขนาดนี้คาดว่าไม่เกิน3ปีก็น่าจะเริ่มให้ผลละค่ะ
ปีที่ 3โอ้ก็ถือว่าพี่อ้อย
ใช่ค่ะ เร็ว
เร็วไหม
เร็วค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วปกติแล้วเขากี่ปีเขาถึงให้ผล
จริงๆ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มที่4ปีขึ้นไปค่ะ
4 ปีแต่ของเราเนี่ยคาดว่าน่าจะ
ใช่ค่ะ น่าจะ3ปีน่าจะเริ่มสอนให้มีละค่ะ
โอ้จะสอนแล้วจะสอนแล้ว
ใช่ค่ะ
พี่อ้อยมั่นใจไหมว่าส่วนใหญ่เนี่ย ที่มันเป็นอย่างนี้ที่เราจะสอนให้มันติดผลครั้งแรกเนี่ย เป็นความสำคัญของคู่หูมหัศจรรย์
ส่วนหนึ่งก็ใช่ค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพก็ทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตไปในแนวทางที่ดีค่ะ
2ปีนั่นทุเรียนพันธุ์อะไรนะครับ
หมอนทองค่ะ
หมอนทองนะครับโอ้15 ไร่400 กว่าต้น
ค่ะ
เอาละครับพาดผ่าน เพราะว่าถือว่านั่นกำลังอยู่ในวัยรุ่นเตรียมกำลังจะเป็นสาวเบบีแล้ว
เบบี ค่ะ
พี่อ้อยครับแล้วก็พอตอนนี้เรามาดูแลสวนเนี้ย
ค่ะ
จากที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับอันนี้มีทั้งกี่ไร่ครับผม
ตรงนี้ประมาณสัก30ค่ะ
30 ไร่มีทั้งทุเรียน
ค่ะ
หลากหลายสายพันธุ์
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
มีหมอนทองนะคะ มีชะนีก้านยาว พวงมณีกระดุมค่ะ แล้วก็นกหยิบค่ะ
อุ้ย นี่ถือว่าเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองหมดเลยนะ
ก็ปลูก
ส่วนถูกไหมฮะ
ค่ะ
เป็นการรวบรวมทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองก็คือสลับกันไปใช่ไหมครับ
โดยหลักของพื้นที่ตรงนี้จะเป็นทุเรียนหมอนทองซะส่วนใหญ่ค่ะ
หมอนทองแต่ว่าก็ส่วนอื่นก็มีตามที่ว่ามานั้น
มีค่ะมีค่ะ
ส่วนใหญ่อายุทุเรียนตรงนี้ครับในแปลงนี้อายุกี่ปีครับ
10 ปีขึ้นค่ะ
10 ปีขึ้นตอนที่พี่อุ๋ยเข้ามานะ ทุเรียนในสวนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ หมายความว่าลักษณะของมันมีโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าความอุดมสมบูรณ์ของต้นเป็นยังไงครับ
มีเจอปัญหาเรื่องโรคค่ะ เรื่องใบเป็น sunburn บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้นไม่แข็งแรง มีรากเน่าโคนเน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ sunburn นี่ก็คือใบไหม้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่
มีรากเน่าด้วย
มีค่ะ
มีท็อปด้วย
มีค่ะ
โอ้เรียกว่ารวบรวมที่เขาเป็นกันอยู่ที่เราหมด
ค่ะ รับทุกอย่างค่ะ <laughs> ค่ะ
รับทุกอย่างไว้ ในทุเรียนอายุ10 ปีโดยเฉพาะตัวนี้เป็นหมอนทองแล้วก็ยังมีอย่างอื่นด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
หมอนทองพวงมณีชะนีก้านยาวอะไรต่างๆเนี่ยกระดุมเนี่ยครับ โรคของทุเรียนเนี่ยมันเหมือนกันไหม ในสายพันธุ์ทุเรียนนะครับ
จริงๆ เท่าที่สังเกตนะคะ ก็คล้ายๆกันหมดค่ะ
ก็คือโรคทุเรียนก็คือโรคทุเรียนไม่ว่าคุณจะเป็นพันธุ์อะไรสายพันธุ์อะไรถูกไหมครับ
ใช่ มันก็จะมีอย่างพวงมณีอะค่ะ เขาจะค่อนข้างแข็งแรงไม่ค่อยเป็นโรคค่ะ
อ๋อ
ใช่ ก็คือคนอื่นเขาเน่ากัน แต่ฉันไม่เป็น ฉันไม่ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่
ค่ะ
สายพันธุ์อื่นก็ยังคงรับพวกโรคเหล่านี้ไว้
ค่ะ
ใบอย่างนี้ไว้
ใช่ค่ะ
รากอย่างนี้ไว้
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก่อนหน้านั้นพี่อ้อย คุณพ่อกำนัน
ค่ะ
ร่วมกันแก้ไขอย่างไรครับ
ก็ลองใช้ยาหลายตัวนะคะ เหมือนมีทั้งถามจากเพื่อนสนิทว่าเออตัวไหนใช้แล้วดี ถามจาก เจ้าหน้าที่ที่ร้านขายเคมีภัณฑ์บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็แนะนำมาเราก็ลองมาใช้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็คือมันก็ไม่หายขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบที่หนูบอกอะค่ะ
ใช่
พอเข้ามาทีแรกเขาก็บอกว่า ลองหมดแล้วใครว่าดีลองหมดไม่ว่าจะระเบิดดินเอ่ยร้านยาตรงไหนตรงไหนใครบอกดีเอาหมด
อ๋อ
ค่ะ
ก็หมายความว่าถ้าเราไปปรึกษาเขาเขาก็จัดยามาให้เหมือนหมอตีถูกไหมครับเอายาเป็นชุดมาให้ซึ่งเราก็ต้องเสียเงินในปริมาณที่สูงตอนนั้นเป็นเงินของเราไหม
ค่ะ
เงินของคุณพ่อ
ก็จริงๆก็คือทำตอนนี้ค่ะคือทั้งพ่อทั้งแม่และหนูเนี่ยทำก็คือเข้ากองกลางทั้งหมดค่ะ
โอ้ก็ถือว่าเราใช้เงินส่วนกลางในการบริหารสวน
ค่ะ
แล้วตอนนั้น คาดการณ์ว่าก่อนล่วงหน้านั้นเราใช้ ไปเยอะไหมครับเรื่องเงินทองต้นทุนเกี่ยวกับเรื่องการรักษา
ปีหนึ่งก็หมดหลายแสนนะคะ
ครับ
ค่ะในการดูแลเพราะว่าเขาบอกอันนี้ดีเราก็ไปซื้อมาใช้ไม่หายพออันนั้นดีอันนี้ดีก็คือเหมือนเล่เล่ไปเรื่อยๆอะค่ะจนแต่สุดท้ายมันก็ไม่หายอะค่ะ
เอาละครับนั่นพัดผ่านเรื่องในอดีต
ค่ะ อ่า
พอมาเจอคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนโดซานพี่อุ๋ย
ค่ะ
ได้เข้ามาแนะนำ
ค่ะ
ตอนนั้นเรา มีความรู้สึกยังไงครับต่อการที่พี่อุ๋ยมาแนะนำ
แรกๆอ่ะเราก็ต้องคิดว่ามันก็คงเหมือนยาตัวอื่นที่เราเคยใช้ แต่พอเราได้ใช้และได้สัมผัสจริงๆอ่ะมันทำให้เราเห็นความต่างค่ะคือใบเราก็คือโตได้สวยแล้วก็คือใบกว้างกว่าเดิมลำต้นก็คือแข็งแรงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะปัญหาที่เราเคยเจอค่ะมันก็คือดีขึ้นจนทำให้เราเห็นว่าเวอร์แพนดีอย่างที่เขาบอกจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
มันเห็นความต่างจากที่เราเคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆค่ะ
ครับ
แล้วต้นทุนก็คือไม่สูงค่ะก็คือแต่ว่าได้คุณภาพกลับมาค่ะ ก็คือต้นเราป่วยน้อยลงใบเราสวยขึ้นแล้วก็ใบกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
เติบโตได้ดีและเร็วขึ้นนะคะ
ครับแล้วพวกที่เราเห็นพวกเป็นไอเชื้อโรคอะไรต่างๆไม่ว่ารากเน่าไอท็อปอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
มันก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ค่ะนานๆจะเจอสักต้นนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หายค่ะ
หายเลย
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะข้างหลังเนี่ยค่ะต้นจะแห้ง
ใช่ค่ะ
ถึงขั้นหายเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่
โอ้โหแต่ต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนนะครับของเราไม่ใช่ยาปฏิชีวนะนะครับในการที่จะไปรักษาแต่เนื่องจากว่ามันทำให้ต้นไม้แข็งแรงและสำคัญที่สุดก็คือว่าเขาน่ะนะครับไปช่วยในการบล็อกพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆด้วยโดยพวกไคโตซานต่างๆเนี่ยไปทำหน้าที่ของเขาในฐานะผู้แนะนำครับตอนนั้นเราแนะนำให้พี่อ้อยใช้ในอัตราส่วนเท่าไหร่ครับกับทุเรียนอายุ10 ปีนะครับผม
ก็คือ1ชุดเนี่ยค่ะได้5ถัง200ลิตรค่ะ
อ๋อ5ถัง200 ลิตรนะฮะ
ค่ะ
ก็คือเป็นอัตราส่วนที่เรียกว่ามาแนะนำเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ อันเดียวกับของทุเรียนเล็ก
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
แล้วก็บอกเขาอย่างนี้เลยค่ะตัวเนี้ยดีนะลดต้นทุนคือว่า จับใบไม่ต้องใช้ฮอร์โมนตัวอื่นถอดออกใส่ยาฆ่าแมลงตัวเดียวจบ
โอ้ที่บอกเขาทุกรายละเอียดเลยนะครับทุกขั้นตอนพี่อ้อยครับเราเนี่ยเมื่อก่อนมันยุ่งยากไหมครับในการที่จะใช้อาหารพืชเหล่านี้ครับที่จะเข้าให้กับพืชเนี่ยเรายุ่งยากไหมเมื่อก่อนนะ
มันก็ยุ่งเนาะเพราะว่ามันเหมือนว่าเราผสมเราต้องใช้ยาผลิตภัณฑ์หลายตัวค่ะมีทั้งจับใบมีตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นผสมกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะพอมาเป็นตัวนี้จากที่พี่อุ๋ยแนะนำก็คือจบครบง่ายค่ะ
นั่นแน่
จบ
จบครบง่ายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความง่ายของเกษตรกรยุคใหม่พี่อ้อยนี่ก็ถือว่าเป็นเกษตรกรยุคใหม่
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นคนหัวก้าวหน้าแล้วก็รับรู้ได้พี่อ้อยครับความมั่นใจอย่างเนี้ยนะครับพี่อ้อย
ค่ะ
ได้เคยบอกใครไหมครับว่าเราใช้จริงและเราใช้ดีแล้วเราก็ใช้แล้วก็ชอบเนี่ยเราเคยมีบอกต่อใครไหมครับ
บอกค่ะก็จะมีเป็นญาติๆกันนะคะเป็นคุณน้าคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเราเห็นผลต่างแล้วคือดีแล้วก็คือประหยัดต้นทุนใช้งานง่ายก็คือไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องผสมหลายตัวค่ะ
พี่อ้อยครับที่พี่อ้อยเห็นนะตอนนี้โอเคเรื่องโรคเรื่องภัยไข้เจ็บมันเห็นได้ชัดว่ามันมีอาการที่ทุเลาลงและถึงขั้นหายเลย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่สองครับผมจะถามว่าเวลามันออกดอกอะพี่อ้อย เพิ่มเติมอะไรไหมในการใช้คู่หู
ก็ตั้งแต่ดอกออกนะคะก็คือเห็นว่าดอกคือออกเสมอ
ครับ
แล้วก็คือออกค่อนข้างจะแน่นค่ะแล้วก็คือติดดอกง่ายค่ะ หลังจากที่ออกดอกก็คือเราไม่ต้องทำอะไรมากมันก็ติดดอกง่ายพอมาเป็นขึ้นลูกเขาก็ไม่ค่อยสลัดทิ้งเท่าไหร่ค่ะก็คือเขาก็จะคือเจริญเติบโตได้เร็วกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันแล้วก็คือเข้าเนื้อเข้าสีได้ค่อนข้างไวกว่าค่ะ แล้วรสชาติก็คือสีจะเข้มกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรสชาติก็จะหวานมัน ค่ะ
ก็ถือว่าตรงตามสายพันธุ์
ตรงตามสายพันธุ์ค่ะ
ที่สำคัญคือ
ได้ปริมาณน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละลูกค่ะแล้วก็หนามสวย ค่ะ
โอ้โห ยืนยันชุดยาวอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แทบไม่ต้องถามเพิ่มเติมอีกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
เมื่อกี้ป้ากระซิบมาค่ะว่าของคนอื่นมีปัญหาเรื่องรัดใบอ่อนผล หลุดร่วงแต่ป้าบอกว่า
ซึ่งปัญหาหลักสำคัญของเกษตรกรที่ทำสวนทุเรียนคือการรัดใบอ่อนถูกไหมครับแต่ที่นี่ พี่อ้อยยืนยันว่า
ไม่ร่วงค่ะ
ไม่ร่วงครับ
ถึงจะร่วงก็ร่วงแค่เล็กน้อยค่ะ
เอ๊ะพี่อุ๋ยครับ ผมอยากจะทราบว่าพี่อุ๋ยได้มาแนะนำ ปุ๋ยเวอร์คลาสตาหญิงเกษตรให้กับพี่อ้อยหรือยังครับ
ค่ะได้คุยบ้างแล้วค่ะแต่คิดว่า น่าจะเปิดใจใช้เร็วๆนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าปุ๋ยเวอร์คลาสตราหญิงเกษตรของเราเนี่ย ช่วยบำรุงรักษาดินแล้วก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่เข้าไปช่วยย่อยนะครับสารอาหารพืชต่างๆที่มันตกค้างอยู่และใช้ประโยชน์ไม่ได้แต่ว่าหญิงเกษตรไปช่วยย่อยแล้ว พืชสามารถเอาไปใช้ได้
ค่ะ
ซึ่งเราก็เคยใส่อะไรมาเยอะแยะมันค้างอยู่ในดินนะครับและที่ไม่ค้างไม่พอมันยังช่วยเพิ่มปุ๋ยในดินเข้าไปอีกนะครับในนี้ก็พี่อ้อยก็บอกพี่อ้อยไว้นะ
ได้ค่ะ
รีบใช้ก่อนเพราะปีหน้าถ้ามาถามต้องตอบให้ได้ว่าใช้หญิงเกษตรแล้ว
ค่ะ
ลูกมันจะเยอะกว่านี้น้ำหนักจะดีกว่านี้
ลดต้นทุนได้มากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ลดต้นทุนได้มากกว่านี้ท่านทั้งหลายครับวันนี้ไม่ธรรมดาทีเดียว ประธานบริษัท World Class Innovation ซึ่งท่านเป็นผู้ที่นำมาผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรมาร่วมกันเพื่อให้เกษตรกรนั้นมีความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้ท่านก็ได้เดินทางมาที่นี่เพื่อเป็นกำลังใจให้เกษตรกรท่านประธานครับท่านได้มองเห็นภาพแล้วก็เห็นถึงผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณภาพ ที่มาช่วยเหลือเกษตรกรท่านมีแนวคิดอย่างไรครับ
ครับก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจน่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง แล้ววันนี้ได้ลงมาถึงสวนถึงพื้นที่
ครับ
นะโดยเฉพาะที่นี่ที่เข้ามาตั้งแต่เข้ามาแล้วเห็น แต่ละต้นนะทุเรียนแต่ละต้นผลไม้แต่ละต้นเนี่ย มันน่าชื่นใจเขียวสดงดงามนะน่าสนใจ แล้วยิ่งได้มาฟังจากที่คุณอ้อยดูแลตรงนี้แล้วได้ยืนยันสิ่งที่ประทับใจ ว่ามันช่วยเกษตรกรได้ ดี ได้ง่ายเพราะมาได้พบชุดคู่หู
ใช่
มาจากเวิร์นแพนเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันไม่ต้องอะไรมากเลย แล้วก็เดินหน้าเลยแล้วก็ดูแลไปตามสมควร ก็ดีใจ แล้วก็ภาคภูมิใจ แล้วแอบดีใจลึกๆว่าชุดคู่หูของเราเนี่ยช่วยได้จริงๆ คุ้มค่ากับที่เราได้ค้นคว้านำเสนอแล้วก็ ให้เกษตรกรได้สัมผัสได้ใช้
ครับ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรยุคใหม่เนี่ยเวิร์นแพลน World Class ยินดีต้อนรับทุกท่าน เพราะฉะนั้นเกษตรกรสวนทุเรียนโดยเฉพาะสวนทุเรียนเนี่ย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยแหละครับว่า ทายาทของท่านจะมารับไม่ได้ คุณอ้อยเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่าง อย่างดีนะที่คุณอุ๋ยเนี่ยมาค้นพบ <laughs> และนำเสนอ
ค่ะ
ได้เพชรเม็ดงามเพิ่มมาอีก1เม็ดเนี่ย ขอชื่นชมครับ
โอ้โห นั่นคือกำลังใจครับที่ท่านประธานได้มาเห็นจริงว่าผลิตภัณฑ์ที่ท่านได้นำมาเพื่อให้ ผู้คนทั่วประเทศโดยเฉพาะเกษตรกรได้รู้ว่านี่คือเคล็ดไม่ลับที่จะทำพาท่านทำให้เกษตรยั่งยืนและมั่นคงต่อไป พี่อ้อยถามนิดนึงเพราะเมื่อกี้เหลือบไปเห็นพอดีระหว่างที่ท่านประธานพูด
ค่ะ ค่ะ
ไปเห็นมังคุด
ค่ะ
พี่อ้อยครับ พี่อ้อยได้ปลูกมังคุดนี่อายุกี่ปีแล้วครับที่
มังคุดนี่อายุเกือบเกือบ20 ปีแล้วค่ะ
20 ปีเก่าแก่มาก
ค่ะ
ก็เท่าๆกับอายุของผมเลยว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ครับผมพี่อ้อยอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิครับผม
ค่ะ
มังคุดที่เนี่ยอายุ20 กว่าปีพี่อ้อยครับ
ค่ะ
พี่อ้อยได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์ร่วมด้วยไหมครับ
ถามว่าใช้ไหมใช้ค่ะไหนๆก็ใช้ทุเรียนแล้วก็ลองใช้มังคุดด้วยเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่งมาใช้ตอนเมื่อกี่
มังคุดนี่เพิ่งมาใช้ปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วปี 64 ใช้ที่ปีที่แล้วตอนนั้นใช้เพื่ออะไรครับในการ
ค่ะใช่ค่ะ คือเราเห็นความต่างของทุเรียนแล้วทุเรียนได้ผลผลิตคือได้ต้นใบที่แข็งแรงเราก็เลยลองใช้กับมังคุดดูบ้างค่ะ
ครับ
ก็ เป็นอย่างที่เห็นนะคะ ก็คือปีนี้ค่อนข้างจะดกแล้วก็ลูกสวยค่ะ ใหญ่สมบูรณ์ดีค่ะ
อืม
มังคุดนี่เขาดูอะไรอันนี้เราถูกใจไหมครับในขณะนี้
ตอนนี้ก็โอเคค่ะก็ถูกใจนะคะ เพราะว่าปีนี้ค่อนข้างดกแล้วได้ลูกไซส์ขนาดนี้ก็ถือว่าดีค่ะ
เราใช้อัตราส่วนยังไงครับในคู่หู
ใช้อัตราส่วนเหมือนทุเรียนค่ะ
มันทุเรียนเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ก็สม่ำเสมอมาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
โอ้ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว
ใช่ค่ะ
ในอดีตที่เราเคยทำมาเนี่ย เห็นแตกต่างยังไงครับ
ก็เห็นแตกต่างนะคือปกติอะถ้ามังคุดเราดกอะค่ะ แล้วเราพ่นยาปกติเนี่ย ลูกมันจะได้ไซส์เล็กกว่านี้นิดนึง แต่พอปีนี้ลองมาใช้ตัวนี้ดูอะค่ะ ลูกก็คือดกนะคะ แต่ว่าลูกได้ขนาดปริมาณน้ำหนักที่ใหญ่ขึ้น
โอ้
แล้วก็โตขึ้นค่ะ
ครับผมแทบไม่ต้องพูดซ้ำ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็พ่นน้อยครั้งด้วย
เพราะพี่อ้อยก็ น้อยครั้งด้วย
ใช่ค่ะ
พี่อ้อยก็ให้พื้นฐานของ ความรู้นะครับว่าสุดท้ายแล้วความสมบูรณ์มันจะไปอยู่ที่ผล
ใช่ค่ะ
อะไรที่ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในระหว่างนั้นไม่รู้หรอกแต่มันจะเห็นที่ผลสีของผลขนาดของผลและสำคัญก็คือว่ามันมีมากขึ้นกว่าเดิมถูกไหมครับอันนี้ก็คือตอบได้ว่า
ใช่ค่ะ
ผลผลิตของมันมากขึ้น
ค่ะ
พี่อ้อยครับผมขอคุยในเรื่องของว่าต้นทุนที่เคยใช้ในอดีตกับปัจจุบันที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
ค่ะ
มันช่วยลดต้นทุนไปกี่มากน้อยครับในสวนของเราทั้ง ทุเรียนเล็ก ทุเรียนอายุ10ปีแล้วที่สำคัญก็คือทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์พร้อมทั้งมังคุดเนี่ย เราใช้รวมๆกันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันใช้ไปกี่มากน้อยครับต้นทุน
ก็ลดลงมาได้ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้ก็ประมาณสัก40%ค่ะ
40%
ค่ะ
อืม
หมายความว่าเมื่อก่อนเราใช้100สมมติใช้100 บาทในการบำรุงดูแลรักษาสวน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปัจจุบันเราใช้แค่40 บาท
ใช่ค่ะ
อืม
ก็หมายความว่าเราลดต้นทุนได้ถึง60 บาท
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็หมายความว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 60% นั่นเอง
เกินครึ่ง
เกินครึ่งอันนี้เป็นคำยืนยันของพี่อ้อยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่มันลดต้นทุนก็คือว่ามันลดลงไปเลยครึ่งด้วยซ้ำไปถูกไหมครับเลยครึ่งไปด้วยซ้ำเพราะมัน
เลยค่ะ ค่ะ
60% อันนี้ก็ให้เห็นว่าความสำคัญของพี่น้องเกษตรกรครับให้เข้าใจกันโดยตรงกันนะครับว่านี่แหละครับคำว่าลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตเป็นอย่างไรท่านก็คงเห็นในสภาพรวมผมขอถามพี่อ้อยนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อใช้ดีแล้วบอกต่อนะครับพี่อ้อยรู้ไหมครับว่ายิ่งบอกต่อมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเหมือนกับลดต้นทุนลงไปอีกอันนี้พี่อุ๋ยเคยบอกพี่อ้อยไหมครับ
ค่ะเคยบอก
พี่ อุ๋ยบอกยังไงครับ
บอกว่ายิ่งใช้ดียิ่งใช้ซ้ำยิ่งบอกต่อก็ลดต้นทุน
ครับ
ยิ่งคนใช้ตามเรามากๆก็เหมือนได้ใช้ฟรีอะค่ะ
ครับซึ่งนั้นมันก็จะเป็นระบบที่ของบริษัทเวิร์คคลาสได้วางกติกาไว้ถูก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับท่านทั้งหลายก็สามารถทำตามระบบนี้รับรองได้ว่าลดต้นทุนแล้วลดต้นทุนอีก
ค่ะ
เหมือนใช้ฟรีไปเลยทีเดียว
ค่ะ
โอ้โหวันนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆ
ค่ะ
ครับเอาละครับคำมั่นสุดท้ายอยากให้พี่อ้อยขีดเส้นใต้บอกกับพี่น้องอีกสักครั้งเถอะครับพี่อ้อยครับว่า คู่หูมหัศจรรย์เป็นอย่างไร
คู่หูมหัศจรรย์นะคะ ก็คือใช้ดีลดต้นทุนค่ะ แล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นค่ะ
โอ้โห นี่ยืนยันเองอีกแล้วนะครับท่านครับ
ค่ะ
ผมก็ถือว่าครบถ้วนกระบวนความว่าวันนี้ท่านทั้งหลายครับพี่น้องผู้รักการเกษตรและสำคัญเมื่อท่านลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ
ค่ะ
ไม่มีสารพิษเจือปนนะครับแล้วที่สำคัญเพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทยต้องยั่งยืนที่สำคัญอีกครับ ใช้สม่ำเสมอ ที่สำคัญอีกนั้นกว่านั้นครับเมื่อท่านใช้สม่ำเสมอแล้วอย่าลืมใช้ดีและบอกต่อไปเรื่อยๆยิ่งบอกต่อไปก็เท่ากับช่วยเหลือเกษตรกรไทยทั้งประเทศทำให้เกษตรกรรมไทยยั่งยืนอย่างแท้จริงวันนี้ผมทั้ง4ท่านนะครับได้เดินทางมาที่นี่แล้วก็ได้มาเห็นจริงรู้จริงเพื่อจะบอกให้ทุกท่านนั้นใช้เถอะครับวันนี้เราทั้ง4ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมายเวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอด